ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับออกแคมเปญเงินฝากเต็มร้อยประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะครับกับเงินฝากเต็มร้อยที่รับดอกเบี้ยทุกเดือนอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.25 ต่อปีฝากขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทนะครับ บุคคลธรรมดาเปิดบัญชีเจ้าของเดียวเท่านั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากเต็มร้อยนะครับคุณสมบัติผู้ฝากบุคคลธรรมดาเปิดบัญชีเจ้าของเดียวหรือบัญชีเงินฝากร่วมรวมกันสูงสุดไม่เกิน3คนต่อบัญชีนะครับการเปิดบัญชีและรับฝากแต่ละครั้งนะครับต้องฝาก 10,000 บาทไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดส่วนกลุ่มนิติบุคคล นะครับส่วนราชการรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินและบริษัทประกันที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการเปิดบัญชีและรับฝากขั้นต่ำครั้งละ 10,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับไม่จำกัดวงเงินฝากขั้นสูง ต้องมีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ตามที่ธนาคารกำหนดเอาไว้นะครับโดยเป็นบัญชีคู่โอนเพื่อรับโอนดอกเบี้ยในทุกๆเดือนเปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคมนะครับจนถึง 30 กันยายน 2568 หรือจนกว่าธนาคารจะรับ ปิดรับการฝากและเงื่อนไขอื่นเป็นไปตามประกาศของธนาคาร เงื่อนไขการรับฝากนะครับ 1. การจ่ายดอกเบี้ยเป็นรายเดือนโอนดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนทุกสิ้นเดือนลูกค้าสามารถถอนดอกเบี้ยได้วันที่ 1 ของเดือนถัดไปโดยจ่ายดอกเบี้ยงวดแรกในวันที่ 31 สิงหาคม 2568 งวดสุดท้ายจ่ายวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากนิติบุคคลสถาบันที่ไม่มีวัตถุประสงค์เพื่อหากำไรเสียภาษีตาม ประกาศกรมสรรพากร 2. ระยะเวลาโครงการไม่เกิน 100 วันนะจึงเป็นชื่อของโครงการคือ เงินฝากเต็มร้อยนั่นเองนะครับโดยจะเปิดตั้งแต่นะจะฝากนะครับเริ่มฝากแล้วก็สิ้นสุดโครงการเนี่ย 12 สิงหาคมถึง 19 พฤศจิกายน 2568 ถอนต้นเงินฝากบางส่วนตั้งแต่ครั้งแรกหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคารจะมีการคิด ค่าธรรมเนียมในอัตราร้อยละ 1 ของต้นเงินที่ถอน ขั้นต่ำครั้งละ 500 บาท ต้องติดต่อสาขาเจ้าของบัญชีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนครบกำหนด 3. การถอนเงินฝากต้องมียอดเงินฝากคงเหลือไม่น้อยกว่า 10,000 บาทกรณียอดเงินฝากคงเหลือน้อยกว่า 10,000 บัญชีดังกล่าวจะหลุด จากโครงการนะครับได้รับดอกเบี้ยตามเงื่อนไขเงินฝากออมทรัพย์พิเศษตามประเภทของลูกค้าตามประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคาร 4. เงินฝากครบกำหนดวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ถอนเงินได้วันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 หลังสิ้นสุดโครงการธนาคารจะโอนไปฝากต่อโครงการใหม่นะครับแต่หากไม่มีโครงการใหม่ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามเงื่อนไข ของเงินฝากออมทรัพย์นะครับพิเศษตามประเภทของลูกค้าแล้วก็ตามประกาศอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคาร นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาหรือ call center 025550555 นะครับ ขอขอบคุณธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาณที่นี้ด้วยนะครับ นะสามารถที่จะไปฝากกันได้เลยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 กันยายน 2568 กับเงินฝาก เต็มร้อยนะครับฝาก 100 วันรับดอกเบี้ยทุกเดือนรับดอกเบี้ย 1.25% ฝากขั้นต่ำ 10,000 บาท
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ